หม่อน วันนี้ Food to Lover ขอพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ที่มีรสชาติหวานอมเปรี้ยวเป็นเอกลักษณ์ครับ หรือ Mulberry ผลไม้ที่เราคุ้นเคยกันดี วันนี้เราจะมาดูกันครับว่าหม่อนมีความพิเศษอย่างไร และดีต่อสุขภาพแค่ไหน อย่างแรกเลยหม่อนโดดเด่นด้วย การเป็นแหล่งสารต้านอนุมูลอิสระในปริมาณสูง ซึ่งช่วยปกป้องเซลล์ในร่างกายครับ โดยเฉพาะกลุ่มแอนโทไซยานิน ซึ่งเป็นสารที่ทำให้หม่อนมีสีม่วงเข้ม สารเหล่านี้มีบทบาทสำคัญในการต่อต้านการอักเสบ และช่วยลดความเสี่ยงของโรคเรื้อรัง ถัดมา หม่อนยังมีใยอาหารสูง ซึ่งดีต่อระบบขับถ่ายและช่วยควบคุมน้ำหนักครับ ใยอาหารในผลไม้ชนิดนี้ช่วยเพิ่มกากใยในระบบทางเดินอาหาร ทำให้การขับถ่ายเป็นปกติ และยังช่วยให้รู้สึกอิ่มนาน เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการดูแลสุขภาพในทุกๆวัน และสุดท้าย หม่อนเป็นแหล่งของวิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกายครับ ไม่ว่าจะเป็นวิตามินซีที่ช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน วิตามินเคที่ช่วยบำรุงกระดูก และธาตุเหล็กที่ช่วยบำรุงเลือด การทานหม่อนจึงเป็นวิธีที่ดีในการเติมสารอาหารให้ร่างกาย เห็นไหมครับว่าหม่อนไม่ได้มีดีแค่ความอร่อย แต่ยังเต็มไปด้วยคุณประโยชน์มากมาย ทั้งสารต้านอนุมูลอิสระ ใยอาหาร และวิตามิน เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการดูแลสุขภาพและเพิ่มความสดชื่น อยากรู้ว่าหม่อนเอาไปทำเมนูอะไรได้บ้าง ถ้าชอบเคล็ดลับดีๆ เกี่ยวกับอาหารและสุขภาพ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Food to Lover ไว้ด้วยนะครับ คุณผู้ชมยังสามารถรับชมวิธีการปรุงอาหารเมนูต่างๆ ในคลิปยาวของเรา เพื่อดูว่าวัตถุดิบที่มีประโยชน์เหล่านี้นั้น สามารถนำไปทำเมนูอะไรได้บ้างนะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไปในคลิปหน้าครับผม